คุณรู้สึกยังไงคะ คุณอยากเป็นนักข่าวไหม สัมภาษณ์สิว่าเพิ่งสอบคณิตมาเมื่อกี้มี คิว อาร์โค้ด อีกหรือเปล่า คุณรู้สึกยังไงคะ คุณอยากเป็นนักข่าวไหม สัมภาษณ์สิว่าเพิ่งสอบคณิตมาเมื่อกี้มี คิว อาร์โค้ด อีกหรือเปล่า
มีป้ายโรงเรียนอยู่ด้วยเหรอ
เมื่อวานมานะ จะเป็นข้อนี้ค่ะ ข้อที่อธิบายการโอนความร้อนแล้วเขาก็เขียนตรงนี้มาให้ค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบก็จะประมาณนี้ ก็จะเจออีกคนหนึ่งที่มาให้ อันนี้จะเป็นเด็กห้องห้องต้นนะคะ ห้องหนึ่ง ห้องหนึ่งก็จะมีข้อสอบ ซึ่งจะเป็นจากที่เราเรียนออนไลน์เนาะ แล้วเด็กเจอเด็กอีกห้องหนึ่งที่เราแชร์ก็คือเรื่องความร้อน ซึ่งเราจะสอบในคาบเรียนนะคะ ใช้เวลาสองชั่วโมงกับข้อสอบสิบเอ็ดข้อค่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็ให้เด็กสอบอะค่ะ เราก็จะเก็บแล้วเราจะตรวจพร้อมกันเนื่องจากว่าเป็นข้อสอบอัตนัยค่ะ แล้วพอดีวันวันตรวจเนี่ยค่ะ ก็ห้องอื่นก็จะเป็นประประมาณนี้ ส่วนเด็กคนนั้นก็จะมี คิว อาร์โค้ด สแกนมาให้ดูอะค่ะ
ตอนนั้นตกใจไหม
คือตอนแรกก็แบบ คืออึ้งอะค่ะ อึ้งเหมือนกับว่าที่เราออกข้อสอบอัตนัยก็คือต้องการให้เด็กค่อยๆเขียนได้ไม่ได้บรรยาย แต่พอเจอนักเรียนสแกน คิว อาร์โค้ด แล้วบอกว่าสแกนดูคำตอบในนี้ <laughs> เราก็เลยแบบขำอะค่ะ แล้วก็ยิ้ม
ตอนนั้นอาจารย์ได้ได้สแกนดูไหมครับ
สแกนค่ะ แต่เข้าไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าเข้าได้ก็คงจะอึ้งกว่านี้อีกอะค่ะ
แล้วแล้วได้ได้ได้ถามน้องไหม
ได้ถามน้องไหม คือยังไม่ได้ถามเป็นเป็นกิจจลักษณะค่ะ แต่แค่ตอนที่พอเราสอบเสร็จเราจะตีข้อสอบตอนตรวจเสร็จนะคะ ตีกลับเพื่อให้เด็กเช็คว่าตัวเองทำถูกผิดอะไรหรือเปล่า ทีนี้ก็จะมีเพื่อนในกลุ่มเขาอะค่ะ จะบอกว่าเจ้าพ่อ คิว อาร์โค้ด อยู่หนึ่งคนค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็เลยแบ่งความน่ารักของนักเรียนส่งให้ทุกคนได้ดูใน Facebook ค่ะ
ผมคิดอะไรไม่ออกเลยครับ
อืม
ก็เลยรอแล้วก็เขียนวาดรูปไปเลยครับ
อืมแล้วแล้วของของ คิว อาร์โค้ดเนี่ยนะครับ
ก็มันคิดขึ้นมาเองครับ
อืม
แล้วก็เลยเขียนใส่ครับ เพราะไม่มีอะไรทำแล้ว วาดรูปตามการ์ตูนอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อคือแนวแนวงานศิลปะ
ใช่ครับ เป็นพวกการ์ตูนอนิเมะอะไรพวกนี้ครับ อยู่ห้องคณิต
<laughs> เดี๋ยวนะ เขียนแล้วตอนห้องคณิตมี คิว อาร์โค้ด ให้ให้เหมือนคุณครูไหมแต่เขียนอะไร
ไม่ครับ
I love ไม่เสียหายครับ ก็คือคุณครูตรวจดูแล้ว แล้วก็แบบพอไปเปิดเจอปุ๊บ สแกนเพื่อดูคำตอบ คุณครูก็เอาโทรศัพท์มา มันก็หาคำตอบไม่ได้ แต่ถ้าสแกนปุ๊บแล้วมันแบบเด้งขึ้นมาเนี่ย
น่าจะได้เรียนรู้